แก้วประกายรุ้งค่ะ แก้วประกายรุ้งจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ แก้วเม็ดนี้มีขนาดเม็ดอยู่ที่ 1.7 คูณ 2 เซนติเมตรค่ะ เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือนหัวแหวนชาย หัวแหวนหญิง จี้ห้อยคอ หรือว่าพกพาวางบูชาได้ค่ะ แก้วประกายรุ้งเม็ดนี้นะคะ เป็นแก้วกาบรุ้งค่ะ มีกาบรุ้งที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะ อยู่ฝั่งด้านนี้ค่ะ เมื่อเรานำมากลิ้งกับแสงนะคะ เราก็จะเห็นค่ะว่ามีสีเงินเงินแบบนี้นะคะ ก็คือกาบค่ะ เป็นแผ่นกาบรุ้งนะคะ การมองรุ้งต้องนำไปสะท้อนกับแสงค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่ามีสีรุ้งสะท้อนออกมาจากกาบรุ้งค่ะ เม็ดนี้นะคะเป็นแก้วกาบรุ้งสหชาติร่วมกับกาบใสค่ะ จะเห็นนะคะว่าเราจะมองเห็นเป็นคล้ายๆจุดสีขาวๆนะคะ เป็นละอองละอองอยู่ด้านในเม็ดค่ะ นี่คือกาบใสค่ะ มองบางมุมนะคะก็จะเห็นเป็นขีดค่ะ ถ้ามองมุมกว้างเราก็จะเห็นว่าเป็นแผ่นกว้างๆนะคะ เป็นการรวมตัวของกาบรุ้งและกาบใสค่ะ เนื้อแก้วใสค่ะ ไร้ตำหนินะคะ นี่เป็นด้านหลังของแก้วค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าด้านหลังก็จะมองเห็นว่ามีกาบรุ้งที่ชัดเจนค่ะ การมองรุ้งในแก้วนะคะ ถ้าเรากลิ้งกับแสงเราก็จะเห็นค่ะว่ามีแสงสะท้อนออกมาสวยงามเป็นแผ่นนะคะ เม็ดนี้ถือว่ากาบรุ้งค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะ เห็นชัดเจน สวยงามค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะสนใจแก้วกาบรุ้งชิ้นนี้นะคะ สามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับแอดมินได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ